สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมเสี่ยลุงครับผมเพจคนธรรมดาก้าวสู่อสังหา100 ล้านครับผมนะเรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับผมเช้านี้นะครับสำหรับการเริ่มต้นเขาเรียกว่าการเริ่มต้นของ ปีใหม่นะครับเป็นการทำงานวันแรกนะครับวันนี้นะครับ หน่วยงานราชการต่างๆเขาก็จะเริ่มทำงานนะครับเริ่มทำงานกันนะครับแต่ว่า ของเรา ก็เริ่มทำงานนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่าของเราส่วนมากจะใช้แรงงานเกี่ยวกับพวกอะไรนะกรรมกรนะครับก็จะไปกินเหล้าก่อนนะครับเมาก่อนนะครับ ตอนนี้งานก็เริ่ม นิดๆหน่อยๆนะครับวันนี้คนงานก็ยังอยู่ที่เมืองพลนะครับปกติมีเข้าหน้างานนะครับ 7-8 คนแต่ตอนนี้นะครับ เหลือ 3-4 คนนะครับฉะนั้นสวัสดีครับสวัสดี FC ครับผมสวัสดีทุกท่านครับวันนี้ก็ ไม่ได้มีความรู้อะไรมาบอกพวกเรา ก็จะพามาดูนะครับหน้างานนะครับพามาดูหน้างานนะครับว่า หน้างานถึงไหนกันแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับยังไม่ได้เตรียมเนื้อหา โอเคสวัสดีครับตอนนี้ให้ดูกัน อันนี้หน้างานของเรานะครับนี่หน้างานของเราอยู่ตรงโน้นนะครับเตรียมส่งมอบลูกค้าแล้วนะครับฉะนั้นเวลาผมมานะครับอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับร้านสะดวกซื้อนะครับนี่เห็นไหมก็เป็นร้านสะดวกซื้ออยู่ตรงนี้นะครับสบายนะฮะ <coughs> เดี๋ยวเรานะครับ ไปดูหน้างานกันนะครับเนี่ยอันนี้นะครับ ภาพเสียงชัดหรือเปล่านะครับผมเนี่ย ตรงนี้นะครับของเราก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับของนะครับสาธารณะกว้างนะครับ6 เมตรแล้วก็มีเสาไฟนะครับนี่ฮะแล้วก็มีน้ำประปานะครับแล้วเวลานี้นะครับตอนนี้ผมก็ ยกถนนตรงนี้นะครับให้เป็นทางสาธารณะนะครับแต่ว่าตรงนี้ ผมยังไม่ได้ยกนะครับไม่ได้ยกให้ก็เป็นชื่อของผมอยู่นะครับนี่นะฉะนั้น เราจะยกก่อนหรือยกหลังนะครับก็ค่อยกลับไปดูคลิปของอีกทีหนึ่งนะครับว่ายกก่อนยกหลังมันดียังไงนะเห็นไหม <coughs> ยกก่อนยกหลังนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพามาดูก่อน ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นงานฝ้านะครับเนี่ยงานฝ้าอยู่กำลังทำการขัดฝ้าอยู่นะทำการงานฝ้าทีนี้ฝ้าปุ๊บเนี่ยฮะฝ้าภายนอกนะครับ ด้านนอกตรงระเบียงนะครับตรงระเบียงตรงนี้นะครับผมใช้ถ้าเป็นตัว ภายนอกนะครับ ตรงนี้ผมใช้ไอตัวของสมาร์ทบอร์ดนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับระเบียงภายใน ไม่ใช่ฝ้าบนระเบียงนะครับ ผมใช้ตัว แผ่นยิปซัมนะครับแผ่นยิปซัมกันชื้นก็ฉาบขึ้นไปให้มีอะไรเขาเรียกว่า มี step นิดนึงนะครับ เป็น step ส่วนฝ้าภายในห้องรับแขกเนี่ยห้องรับแขกเนี่ย ก็จะเป็น2 step มีอะไรเขาเรียกว่ามีโคมไฟไปด้วยเห็นไหม <coughs> โคมไฟสวยงามนะครับพอดีฝ้าตรงนู้น แผ่นยิปซัมที่เป็นกันชื้นมันเหลือนะครับ ก็เลยเอามาดัดแปลงใช้สวัสดีครับผมสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีน้องกรณ์นะฮะสวัสดีทุกคนครับ <coughs> ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ถึงขั้นตอนทาสีรองพื้นแล้วนะครับโรงรถของเรานะครับ กว้างมากเลยนะครับ กว้าง 6 เมตรคูณ6เมตร50เลยเนี่ย ตอนนี้ก็ทาสีรองพื้นนะครับ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอลงสีจริงสักหน่อยหนึ่งนะ ก็รอผลงานนิดๆหน่อยๆกัน โอ้ยสะท้อนแสง อุ้ย สะท้อนแสงตัวนี้ฝ้านะครับเนี่ยฮะผมมีทำเป็น step แบบนี้ เห็นไหม ปึ๊บแล้วก็ครับ เดินเข้ามาเป็นนะครับห้องโถงตรงนี้เป็นห้องโถงใหญ่นะครับ แล้วก็เป็น3ห้องนอนนะครับ ห้องนอนหนึ่งนะครับ ห้องนอนนี้ก็จะมีนะครับ พวกอะไรอะพวกห้องน้ำในตัวนะครับ แล้วก็มีฝ้านะครับฝ้าห้องนอนพวกนี้ก็จะเป็นฝ้าห้องนอนแบบฉาบเรียบธรรมดานะฮะ แล้วก็ มีอีก2ห้องนอน ตรงนี้ก็เป็นฉาบเรียบธรรมดา แล้วก็เดินเข้ามานะครับ ก็จะเป็นนะครับ <coughs> ห้องนอนที่3นะครับ อยู่ตรงนี้เห็นไหม ห้องนอนที่3แล้วก็มีฝ้าด้วยนะครับ แล้วก็มาเป็นห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยห้องน้ำอยู่ตรงนี้ <coughs> ฉะนั้นห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราถึงขั้นตอนตรงที่ว่าจะต้องมาวางท่อนะครับ มาวางท่อนะครับ ก็คือถ้าเราไม่ได้ วางก่อนที่จะก่ออิฐเราก็ก่อฉาบก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็มาเจาะนะครับ มาเจาะเพื่อที่จะวางท่อพวกนี้ท่อน้ำดี ท่อน้ำเสีย แล้วก็ทำการเจาะแล้วก็งอเข้าไปนะครับ แล้วก็ฉาบแล้วก็ปูกระเบื้องทับอีกทีหนึ่งเห็นไหมตอนนี้ก็ไล่เจาะไล่อะไรกันอยู่นะครับ ตัวขั้นตอนนี้นะครับ มันจะมีอยู่สองแบบก็คือเรามาฉาบก่อนนะครับ ก็ค่อยมาไล่เจาะก็ได้ หรือว่าถ้าเรานะครับ ไม่อยากเจาะก่อนที่จะ ฉาบเราก็กรีดก่อนนะครับ พอกรีดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ค่อยมาฉาบอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมเคยทำ2กรณี กรณีแรกคือนะครับ เวลาผม ก่อนที่จะฉาบเนี่ยนะผมจะกรีดก่อนพอกรีดก่อนเสร็จปุ๊บผมก็เดินท่อเข้าไปนะครับแล้วก็ฉาบปิดแต่ทีนี้ถ้ากรณีแบบนี้เนี่ยมันจะกำหนดความยาวของตัวต่อข้องอนะครับข้องอไม่ได้นะครับอย่างข้องอที่จะ ใส่ก๊อกน้ำพวกอย่างนี้นะครับคือเรากำหนดไม่ได้เพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่าเราจะฉาบบางฉาบหนาอย่างเงี้ยผมก็เลยนะครับแก้ปัญหาตรงนั้นบางทีพอเราติดก่อนพอเราไปฉาบกลายเป็นว่าฉาบหนาออกมากลายเป็นว่าข้องอของเราเนี่ยมันอยู่ข้างในแล้วมาปูกระเบื้องอีกข้องอยิ่งอยู่ลึกเข้าอีกแล้วเราจะมาแก้ปัญหาทีหลังเนี่ยนะครับมันก็ต้องหาข้อต่อข้อไอ้ dapper อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่สวยทีนี้พอโครงการนี้ผมก็เลยนะครับ เอานะครับว่าผมถ้างั้นช่างฉาบก่อนแล้วกันนะครับพอฉาบเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับพอเราได้ความหนาของปูนเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็แค่กำหนดความหนาของกระเบื้องนะครับอยู่ประมาณสัก2เซน3เซนนะครับเวลาเราปูเราก็กำหนดตัวนี้ข้องอไปนะครับมันก็จะปูมาแล้วข้องอก็จะอยู่ตรงกระเบื้องพอดีนะครับอันนี้คือประสบการณ์ที่เคยทำนะหรือว่าใครอยากจะทำแบบเขาเรียกว่าแบบอะไร อีกแบบก็ได้นะครับก็ไม่ได้ซีเรียสก็ขึ้นอยู่กับว่าของเรานะครับ อยู่ตรงไหนนะเห็นไหมฉะนั้นเราพามาดูนะครับวันนี้ก็ได้ ทีนี้เวลานะครับมาทำนะครับฝ้า มันสะท้อนแสงนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับผมสวัสดีครับผมทำไมมัน สะท้อนแสงไปหมดเลย ว่าจะให้ดูทำฝ้าสักหน่อยหนึ่ง ทำฝ้านี่ครับทีนี้ทำฝ้าเนี่ยคือพอเรายิงไปเสร็จนะ สะท้อนแสงไหมเนี่ย พอเรายิงฝ้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับมันก็จะมีรูพอรูเสร็จปุ๊บเขาก็จะต้องมาฉาบฝ้านะครับเนี่ย ทำไมมันชอบสะท้อนแสง พอเราฉาบฝ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับเนี่ยพอฉาบฝ้าเสร็จปุ๊บเราก็มีตะข่ายนะครับตะข่ายมาทำตรงฝ้าแล้วก็ลูบๆนะครับพอลูบเสร็จปุ๊บนะเราก็ขัดพอขัดออกปุ๊บมันก็จะเป็นเรียบประมาณนี้นะครับเนี่ยพอเรียบเสร็จเรียบร้อยเราก็ค่อยมาทาสีทับอีกทีหนึ่งเห็นไหมสวยงามมากตัวนี้เป็นเดินฝ้าเป็น2 step แล้วก็มีเขาเรียกว่ามี รูไฟนะครับเป็นไฟโชว์นะครับอีกทีหนึ่ง <coughs> มันกล้องมันสะท้อนแสงนะ ว่าจะให้ดูงานฝ้าสักหน่อยนะครับคือพอปุ๊บเราก็จะมีนะครับไอ้ยิบซ้ำนะครับของฉาบฝ้าก็ผสมกันแล้วก็ฉาบไประหว่างฉาบรอยต่อเนี่ยมันจะมีผ้าตะแกรงนะครับผ้าตะแกรงช่างเขาก็จะเอาผ้าตะแกรงปิดทับแล้วก็รีดไปรีดไปพอมันแห้งเสร็จปุ๊บเราก็เอากระดาษทรายนะครับเบอร์ ช่างกระดาษทรายเบอร์อะไรนะเบอร์3หรือเบอร์0เบอร์3ก็มาขัดนะครับพอมาขัดเสร็จปุ๊บมันก็จะเรียบพอเรียบเสร็จปุ๊บเราก็มาทาสีนะครับทับนะทีนี้ช่วงที่เราทาสีเนี่ยนะครับ บาง ช่างเนี่ยอาจจะบางคนฝีมือไม่ดีก็มันจะขึ้นรอยนูนตรงที่เราโป๊เนี่ยนะครับเราก็ต้องมาแก้ขัดแล้วก็ขัดอีกทีหนึ่งเห็นไหมฉะนั้นเวลาภาพได้ครับสี ไม่สะท้อนครับมาโอเคนะครับสวยงามมากเพดาน2ชั้นใช่ครับผมมาพี่ชัยทัศน์นะฉะนั้นนะครับ ลืมบอกไปนะครับว่ารุ่น 4 เนี่ยเดี๋ยวขอเลื่อนการอบรมไปก่อนเพราะว่า บางที ตอนนี้โควิดระบาดนะครับเพราะว่าบางทีลูกศิษย์ที่จะมาเข้าอบรมมาจากภาคตะวันออกมั่งภาคอะไรมั่งจากกรุงเทพบ้างทีนี้ก็เลยเพื่อความปลอดภัยของคนอื่นๆนะครับก็เลยเดี๋ยวขอเลื่อนไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับให้มันสถานการณ์มันดีขึ้นกว่านี้ก่อนแล้วก็ค่อยมาเปิดคอร์สอีกทีนะฮะฉะนั้นนะครับอันนี้ก็คือพวกงานฝ้านะครับ วันนี้นะครับนี่ตอนนี้วันนี้ผมมา อยู่เดี๋ยวเราก็ทำลงรถนะตอนนี้ผม กำลังจะตีผังนะครับเนี่ย ตีผัง เพื่อที่จะ วันนี้จะเคลียร์ขยะพวกนี้ก่อนนะครับเคลียร์ขยะพวกนี้แล้วก็จะตีผังนะครับตรงนี้นะครับจะลงบ้านในฝันนะครับที่เป็นบ้านขนาดเล็กนะครับ บ้านขนาดเล็กนะครับราคาประมาณล้านต้นๆนะครับเพื่อที่จะจับกลุ่มเป้าหมายที่เงินเดือนอยู่ประมาณสัก10,000 15,000นะครับเนี่ยผ่อนเดือนแล้วประมาณ 4,500 5,000นะครับก็เลยจะทำตรงนี้กำลังตีผังกันอยู่แล้วก็เอารถแมคโครมาก็จะเอาขยะพวกนี้ไปทิ้งนะ กำลังตีสวัสดีครับผมสวัสดี FC ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผมนะ จากนั้นกำลังตีผังอยู่นะครับส่วน ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เนี่ยสามหลังฝั่งนี้นะครับผมจะทำเป็นบ้านไซส์ใหญ่นะครับเนี่ยตอนนี้เราก็ขุดหลุมพวกนี้เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับเนี่ยรอนะครับ รอเอกสารของลูกค้านะครับยื่นแบงค์ไปถ้าแบงค์เขาโอเคเบื้องต้นนะครับก็จะเริ่มสร้างนะครับสองหลังนี้ขึ้นมาอีกทีหนึ่งเห็นไหมจากนั้นก็คือบ้านของผมจะมีอยู่เมืองพลจะมี2ราคานะครับก็คือราคาอยู่ หลังใหญ่นะครับก็คือหลังนี้นะครับแล้วก็นะครับจะเป็นฝั่งขวามือที่ผมอยู่ตรงนี้จะเป็นไซส์ขนาดเล็กราคาล้านต้นๆนะครับเพื่อที่จะให้ได้กลุ่มลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งนะครับอันนี้ก็เลยแบ่งออกมาเป็น2 step นะเห็นไหมคือตอนแรกอ่ะผมวางแผนไว้นะครับว่าจะทำเป็นทรงใหญ่ทั้งหมด 5 ถึง 6 หลังนะครับแต่ว่าฝั่งนี้เนี่ยผมยังไม่ได้แบ่งแยกนะครับก็คือทำเป็นผืนใหญ่เพื่อที่จะรอดูลูกค้าไปก่อนนะครับผมก็เลยแบ่งเฉพาะฝั่งนี้ไว้นะครับ3แปลงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ได้ลูกค้าไป1นะครับแล้วก็รอผลการอนุมัติอีก2แล้วก็ค่อยจะสร้างฝั่งนี้นะครับ <coughs> สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนครับผมวันนี้นะครับพูดคุยกันแบบเบาๆนะครับแบบเบาๆซะก่อนนะครับเมื่อวานก็ให้เทคนิคเกี่ยวกับว่าลูกค้านะครับ จองลูกค้าสนใจต้องทำยังไงนะครับก็คือนะครับเราก็ไปทำการสัญญา จองก่อนนะครับพอจองเสร็จปุ๊บพอลูกค้าเขาสนใจเราก็เอาเอกสารไปติดต่ออย่างเมื่อเช้าผมก็เอาเอกสารนะครับของลูกค้านะครับเนี่ยไปยื่นนะครับเพื่อให้กับสถาบันนะครับการเงินก็คือธนาคารเนี่ยช่วยนะครับตรวจสอบเบื้องต้นเหมือนที่เราเคยทำส่วนมากเวลาผมสอนเนี่ยผมจะไม่ค่อย สอนพวกหลักการอะไรเยอะผมจะสอน วิธีที่ผมทำนะครับว่าผมทำแบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยคือสามารถว่าให้พวกเรานะครับทั้งลูกศิษย์ไปลงมือทำได้เลยนะครับคือจะไม่มี หลักการอะไรเยอะแยะคือเอา ที่สิ่งที่ผมทำแล้วก็ไปถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์แล้วก็ FC ของเรานะครับแล้วก็ไปทำไปเลยนะครับหรือเพราะว่าบางคนอาจจะเอ้าทำไม เสียลุงนี่นะครับ หรืออาจารย์ลุงหรือโค้ชเนี่ย พูดตรงนู้นตรงนี้ไปคือผมจะไม่มีหลักการแต่ผมจะพูดสิ่งที่ผมทำนะครับสิ่งที่ปฏิบัติแล้วเราก็เอาไปลงมือทำประมาณนี้สวัสดีครับ อันนี้นะครับระยะเวลาในการโปรโมท หลังแรกนี้ใช้เวลานานไหมครับกี่วันอย่างหลังแรกนะครับผมใช้เวลา โปรโมทนะครับอยู่ประมาณ อาทิตย์2อาทิตย์คือผมจะทำเนี่ยสมมุติว่าเวลาผมไปเจอที่นะครับอยู่1แปลงผมพอเจอที่ผมวิเคราะห์แล้วว่ามันจะทำอะไรได้นะครับผมก็ทำการออกแบบพอออกแบบพวกภาพ 3D แล้วผมก็โปรโมทลงไปเลยนะครับระหว่างโปรโมทผมก็ทำการก่อสร้างไปเลยนะครับพอก่อสร้างไปเสร็จปุ๊บ ประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์ลูกค้าเนี่ยเขาก็จะเริ่มนะครับเริ่มสนใจเริ่มตอบรับมาแล้วเราก็ค่อยดำเนินการยังอยู่แวงน้อยเนี่ยเป็นเดือนนะครับเดือนหนึ่งนะครับยังอยู่อันนี้ เขาเรียกว่าชุมชนมันใหญ่กว่าเมืองใหญ่กว่า การตอบรับก็จะเยอะกว่านะครับฉะนั้นผมก็ใช้อยู่ประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนครับผมเนี่ยผมเลื่อนดูก่อนมีคำถามอะไรไหมนี่ มีใครมีคำถามอะไรหรือเปล่านะครับก็พิมพ์มาได้นะครับวันนี้ไม่ได้มีสาระอะไรแต่ก็มาพูดให้พวกเราฟังนะครับฉะนั้นหลังนี้นะครับโรงรถนะครับโรงรถฉะนั้นโรงรถ ถ้าเรานะครับ จะ เขาเรียกว่าโรงรถแต่ถ้าเราจะโปรโมทว่าเป็นรถ2คันนะ หน้ากว้างเนี่ยครับของโรงรถอย่างน้อยต้อง5เมตร50ถึง6เมตรนะครับแล้วก็ความลึกเนี่ยอย่างน้อยต้อง6เมตรเลยนะฮะเพราะว่ารถ ปิกอัพคันหนึ่งนะครับรถปิกอัพคันหนึ่งเนี่ยครับก็ เป็นไงครับรถปิกอัพคันหนึ่งก็ ยาว5เมตรแล้วฉะนั้นโรงรถเรานะครับต้องประมาณสัก5เมตร50ถึง6เมตรเนี่ยครับขนาด5เมตร50ยังเดินแบบยากๆถ้า6เมตรก็จะสวยงามแต่ถ้าเป็น5เมตรเนี่ยโอ้โหมันจะเบียดมากเลยนะสำหรับรถปิกอัพนะเนี่ยรถปิกอัพประมาณนี้นะแต่ถ้าเป็นพวกรถเก๋งรถอะไรเนี่ยมันก็เข้าได้นะครับอันนี้คือโรงรถเพราะว่ามีFC ถามมาเยอะว่าโรงรถเนี่ยความกว้างประมาณเท่าไหร่นะเห็นไหม <coughs> คุณพี่นี่ถามว่ายังไงเดี๋ยวผมตอบดูกัน เราวัด ระยะที่ดินคร่าวๆของ เองได้ครับพอดีเจ้าของที่ทำเรื่อง แบ่งแยกไม่ได้ติดโควิด จะตีผังครับอ๋อโอเคแสดงว่าตอนนี้ของเราเป็นไงเราแสดงว่า อันนี้เล่าสู่ผมฟังใช่ไหมว่าตอนนี้เราทำเรื่องนะครับ แบ่งแยก ไม่ได้เพราะว่าเจ้าของที่ติดโควิดโอเคเราก็ทำการ ถ้าแบ่งแยกยังไม่ได้นะครับถ้าเราก็สามารถทำการหาลูกค้าไปก่อนก็ได้นะคุณพี่นะเพราะว่ายังไงเราก็จะก่อสร้างอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ของเราอยู่นะ <coughs> แล้วก็อันนี้อะไรนะฮะ สวัสดีครับเสี่ยสอบถามหน่อยในท้องถิ่นไม่มีโครงการที่ให้สำรวจตลาด แต่มีตลาดนัดมีเซเว่นมีโรงเรียนใกล้ๆจะสร้างบ้านราคาไหนดี แสดงว่าของเราน่าจะอยู่ประมาณ เราต้องดูว่าแถวนั้นน่ะเงินเดือนน่ะจะอยู่ประมาณเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นแบบว่าเรามีหน่วยงานราชการหรือพวกรัฐวิสาหกิจพวกนั้นน่ะ เราก็เอาจับกลุ่มราคาเงินเดือนประมาณ 15,000 ก็ได้ครับสักประมาณ 1.3 ล้านอย่างเงี้ยก็โอเคหรือว่า 1.3 ล้าน ไม่เกิน 1.5 ล้านอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเป็นอำเภอเล็กนะครับอำเภอเล็กก็พอได้นะถ้าเราไม่มีตลาดเราอาจจะเปิดอันนี้ไปก่อนหรือว่าเราลองมี2แบบ2แบบภาพ2แบบก็เราลองยิงโฆษณา ยิงไปในกลุ่มก่อนนะครับว่าลูกค้าจะตอบสนองในแปลงไหนก่อนแล้วเราก็ค่อยไปทำการแบ่งแยกที่ดินก่อนก็ได้นะครับก็คือเรานะครับอีกเทคนิคนึง เราไม่จำเป็นจะต้องนะครับไปแบ่งแยกที่ดินก่อนก็ได้นะคือเราหาความต้องการของลูกค้าก่อนนะครับแล้วเราพอได้ประมาณไหนนะครับว่าลูกค้าต้องการหลังเล็กหลังใหญ่เราก็ค่อยไปแบ่งทีหลังก็ได้นะครับก็คือเราทำการโปรโมทแล้วก็ทำการจองไปก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยไปแบ่งทีหลังก็ได้นะครับอย่างของผมเนี่ยของผมก็ไปแบ่งทีหลังแล้วเนี่ยนะเราไม่จำเป็นต้องไปแบ่งก่อนแต่ถ้าไปแบ่งก่อนแล้วมันจะต้องมารวมอะไรเขาเรียกว่ารวมโฉนดพอรวมโฉนดแล้วก็ค่อย ไปแบ่งอีกทีนึงมันจะเสียหลายต่อนะครับอันนี้นะครับดีแล้วที่ถาม นะโอเคลูกค้าจองก่อนค่อยสร้างหรือว่าสร้างก่อน ต้องมีบ้านตัวอย่าง คือนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นโจทย์ที่วัดใจนะครับว่านะครับของเราจะสร้างก่อนนะครับหรือ จองก่อนนะครับมันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับตามที่ผมทำมาถ้าเราจองก่อนมันก็จะดูปลอดภัยนะครับว่าเรายังไงก็ได้ขายคนนี้แน่นอนนะครับแต่ว่ามันก็จะยุ่งยากเรื่อง หลายๆอย่างนะครับเขามาวุ่นวายเขามาตรวจสอบหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วนะครับพอถึงวันที่จะโอนกลายเป็นว่าไม่เอาก็มีกลายเป็นว่าเราเสียลูกค้าไปเพราะว่าเราจะต้องนัวเนียพูดคุยกับเขาอยู่ 2-3 เดือนแต่ส่วนสุดท้ายไม่เอาก็มีฉะนั้นเราจะต้องเดี๋ยวเราจะต้องเจอสักเคส2เคสนั่นแหละนะฉะนั้น เราก็ สร้างก่อนก็ดีนะครับก็สร้างก่อนมันดีตรงไหนพอเราสร้างเสร็จปุ๊บลูกค้ามาซื้อสนใจก็ดำเนินการทำเรื่องกู้ให้ลูกค้าไปเลยแล้วลูกค้าได้ไม่ได้ก็รู้ผลกันไปเลยไม่ต้องมารอ 2-3 เดือนแบบนี้นะครับฉะนั้นผมสำหรับผมนะผมเลยชอบแบบ พอสำรวจเสร็จปุ๊บเนี่ยว่ามีน่าจะไปได้ผมก็สร้างก่อนพอสร้างเสร็จปุ๊บเวลาลูกค้าเขาสนใจผมก็ทำเรื่องกู้ไปเลยไม่ต้องรอ2 เดือน3 เดือนนะเพราะว่าผมเคยเจอมาหมดแล้วไอ้พวกสร้างไปเรียบร้อยแล้วบอกไม่เอาแบบเนี้ยนะฉะนั้นผมก็เลยสร้างก่อนดีกว่าแล้วก็ ใคร ผ่านก็ทำการกู้ไปได้เลยนะเห็นไหม บ้านเสียมีเสากี่ต้นครับน่าจะหลังนี้เนี่ยของผมน่าจะอยู่ประมาณสัก15 ต้นนะ พี่ชัยทัศน์สมมุติว่าเรานะครับเอาเงิน สมมติว่าเรา เอาชื่อเรากู้นะครับ คือกู้ซื้อ ทั้งที่ดินและสร้างบ้าน แต่เรามีที่ดินเป็นของตัวเองเลยไม่ได้จ่ายค่าที่เราจะเอาค่าที่ ดินมาจ่ายค่าของค่าแรง เลยได้ไหมครับ แต่พอเดี๋ยวพี่ชัยทัศน์นี่ถามว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อน สมมุติว่าเราเอาชื่อของเรากู้สร้างคือที่ดิน อ๋อคือมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะพี่ชัยทัศน์คือถ้าเรานะครับมีที่ดินเป็นของเราแล้วเรากู้สร้างในเครดิตของเราเขาจะนะครับ เขา จะดูแล้วก็จะอนุมัติเฉพาะวงเงิน ของตัวบ้านนะครับที่ดินเนี่ยเขา จะไม่อนุมัตินะครับเขาจะ อนุมัติเฉพาะ ค่าบ้านของเราแล้วก็อนุมัติเท่าไหร่เขาก็จะจ่ายมาเป็นงวดๆอย่างมากก็5งวด6งวดนะค่าที่ดินเนี่ยส่วนมากเขาจะไม่เกี่ยวนอกจากว่าเราไปทำเรื่องกู้ซื้อที่ดินแล้ว ก็สร้างนะครับอันนั้นเขาจะจ่ายค่าที่ดินมาก่อนนะครับพอจ่ายค่าที่ดินแล้วเขาก็จะจ่ายค่าบ้านส่วนว่าจะได้จำนวนเงินเท่าไหร่ทั้งค่าที่ดินแล้วก็ค่าบ้านนะครับส่วนมากเขาจะให้อยู่ประมาณสัก 80% หรือ 90% ของราคาประเมินนะครับของธนาคารนะ โอเคไหมนะครับ เห็นไหมวันนี้ก็มีความรู้เรื่องเรื่อยๆนะครับพอดีที่ดินเป็นชื่อแม่ครับอาจารย์ลุง <laughs> ฉะนั้นพอดีที่ดินเป็นชื่อแม่ เราจะต้องนะครับ เราจะต้องให้แม่เป็นคนกู้นะครับ ให้แม่เป็นคนกู้แล้วเราก็ อาจจะ กู้ร่วมอย่างนี้นะครับ ให้แม่เป็นคนกู้แล้วชัยทัศน์ก็เป็นคนกู้ร่วมนะครับเพราะว่าถ้าแม่เนี่ยบางทีอายุเยอะแล้วธนาคารเขาก็จะ อนุมัติยากหน่อยเพราะว่าถ้าอายุเยอะเขาก็จะ ต้องมีคนกู้ร่วมฉะนั้นชัยทัศน์จะต้องเป็นคนกู้ร่วมกับของคุณแม่นะครับ ในกรณีว่าที่ดินเป็นชื่อของคุณแม่นะครับ โอเคไหมครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราไปกู้สร้างเพื่อคืออย่าลืมนะว่าของเราเนี่ยไปกู้สร้างเพื่อ ที่อยู่อาศัยนะครับ ฉะนั้นเขาจะไม่ได้รู้กับเราว่าเราจะเอาไปขายต่อนะครับฉะนั้นเวลาไปกู้สร้างเนี่ยมันก็จะได้ เขาเรียกว่า ได้ค่าก่อสร้างน้อยฉะนั้นถ้าเรานะครับไปกู้สร้างแบบนี้ชัยทัศน์จะต้องมีเงินสำรองไว้หน่อยนะครับ เพราะว่าบางทีเขาจะให้ออกมาไม่เต็มร้อยอย่างสมมติว่าชัยทัศน์เนี่ยกู้ล้านหนึ่งเขาจะให้มาอยู่ประมาณ 700,000 ถึง 800,000 อีก 200,000 ชัยทัศน์ก็จะต้อง หาสำรองไว้ด้วยไม่งั้นนะครับเราก็จะแย่นะครับแล้วอีกอย่างนะครับของถ้าเราไปกู้แบบนี้คือเขาเนี่ยจะไม่ให้ เงินมาก่อนเราจะต้องสร้างก่อนแล้วก็เขามาประเมินแล้วเขาค่อยจ่ายเงินฉะนั้นชัยทัศน์จะต้องมีเงินก้อนแรกเพื่อที่จะสร้างงานขึ้นมาก่อนแล้วเขามาประเมินแล้วเขาค่อยเบิกนะครับ โอเคนะครับเพราะว่ารายละเอียดมันก็จะลึกเดี๋ยว อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็ไม่เข้าใจตรงไหนก็กิ้งก้างหากันนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับพอหอมปากหอมคอกันเดี๋ยวนะครับคลิปหน้าเจอกันอีกทีหนึ่งครับผมสวัสดีครับ